<coughs> สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุ่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ยงวดที่ผ่านมานะครับ หวยออกไปที่ ครับ669 843นะครับงวดที่ผ่านมา ข้างล่างออก61 <coughs> งวดที่ผ่านมาโชคดีกันหรือเปล่านะ ต่อไปผมจะสรุป แบบนี้นะลงในหนังสืองวดที่ผ่านมางวดก่อนนู้นลงไปที่ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะงวดก่อนหน้านู้นนะ งวดที่ผ่านมาลงอยู่ที่ หลวงพ่อปากแดงนะครับ ของแอดหนุ่ยให้ไปที่68 67 89กับ0124นะครับบนและล่างออกไปที่61นะครับ61 16ชุด ถ้าดูขยับมานิดนึงนะ เลขล่างเด่นที่1อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ012เด่นไปที่0กับ1ถ้าจะลองดูก็0กับ1ก็จะเป็น60 61นะครับ เลขบนอยู่ที่4นะ2กับ4ผมนึกว่าจะมาที่7 4 8 4หรือ9 4นะ ปรากฏว่าไป43เป็นเลขนอกชุดเข้าไปเฉพาะล่างที่61นะครับที่61งวดนี้ผมก็จะลงแบบนี้นะครับจะไม่ลงเป็นอาจจะไม่ลงเป็น แบบสรุปนะ หลายท่านไม่ติดตามบอกเอ๊ะแอดหนุ่ยลงตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ในเล่มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นติดตามตลอดนะครับใครไม่ติดตามก็ไม่ได้ละ <laughs> ก็ไม่รู้ละ เอามาดูงวดนี้นะครับเปิดศักราชใหม่ผมให้มาที่ดูที่ พิชิตชัย งวดนี้งวดกลางเดือนนะให้มาครบนะพิชิตชัยผมเลือกลงเพราะว่าเขาให้ครบเซตมีครบเข้าแน่นอนงวดนี้ ของพิชิตชัยนะ กลางเทอมกลางเดือนไม่ใช่กลางเทอมกลางเดือนนะเขาแม่นนะ ถ้าซื้อก็ซื้อช่วงนี้นะ เลขหลักอยู่ที่3 4 5 7 8นะครับ3 4 5 7 8วรเมธอยู่ที่4 5 6 9นะครับ โหหญิงพลอยแก้วอยู่ที่2 3 5และ6ดึงมาที่6กับ3เข้าหมดเลยนะครับบทจะแม่นนะเนี่ย <laughs> บทเขาจะแม่น <coughs> ขออภัยครับอากาศเย็น นะเย็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่บ้านผม กลับไปที่61และ43เอ้ยไม่ใช่พูดผิดแล้วนะกำลังเบอร์แล้วเนี่ยเบอร์แล้ว <laughs> งวดที่ผ่านมานะมันอยู่ทางนี้นี่งวดที่ผ่านมาอยู่ที่3 5 6 8 9นี่คืองวดที่ผ่านมานะขอโทษนะครับขออภัย โหนพลอยแก้วอยู่ที่8กับ2นะ2 3 8 5 2 3 8 5เข้าไปที่3 4 3ตัวนี้เข้าตัวเดียวนะครับตรงนี้เข้าตัวเดียว ส่วนข้างบนเข้า6กับ3นะครับนี่ ตรงนี้เข้า6กับ3หวยออกไปที่8 4 3กับ6 1นะครับ มาดูงวดนี้ งวดนี้พิชิตชัยหน้าปกอยู่ที่3 4 5 7 8ของแท้ของวรเมธอยู่ที่4 5 6 9ดูจากตัวเลขนะดูจากตัวเลขงวดนี้ ค่อนข้างจะเอียงไปทาง3 4 5นะครับ นะผมว่านะอยากออกไปทาง นะ ให้มองไปทางเลข4กับเลข5นะครับที่มันชนกัน ส่วนมาทางนี้นะส่วนโหนพลอยแก้วนี้อยู่ที่2 3 5และ6 2 3 5และ6ตัวเด่นนะตัวเด่นงวดนี้ ไม่มี4นะมี6 3 4และ5 4 5 6 2 3 5 6ดูชน ไม่มีชัดเจนเลยนะครับไม่มีชัดเจนตรงนี้4 5ตรงนี้ดันมีแต่5โอเค ทั้ง3สูตรนี้ชนกันที่5นะครับ5จะสวยไหมล่ะงวดนี้ มาดูอาจารย์แดง อาจารย์แดงให้9นะครับงวดนี้งวดที่ผ่านมาให้5หลุดนะหลุดนะครับนี่หลุด งวดนี้ให้5ไทยแบบเรียนนะครับ งวดที่ผ่านมา4 6และ8เข้าเลยนะ4 3 6 1นะครับ6 1ตรงนี้4 3ตรงนี้6 1นะครับเอาละงวดนี้ ตรงนี้เลขล่างนะ5กับ7 7กับ5ส่วนเลขบนล่างอยู่ที่5 6 9ใจผมยังชอบไปทางนี้นะยังชอบไปทาง6กับ9อยู่นะ FC นะ6กับ9นะ งวดที่ผ่านมาเข้า61นะงวดนี้จะติด6อะไรอีกนะ จากดูเล่มนี้นะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับดูเยอะๆก่อน โค้งสุดท้ายอยู่ที่8กับ9นะ8กับ9โหนหญิง มาลีอยู่ที่7กับ5เลขล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า61นะนี่ ผมบอกเอา6ใส่มันเข้า61จริงๆนะ งวดนี้5กับ7 7กับ5ยังไม่สวยนะครับ แต่ถ้ามองถ้าบอกว่าชอบเลือกผมเลือกไปทางเลข5นะ ถ้ามาล่างน่าจะชอบไปทางเลข5ตัวนี้9ตัวนี้9ตัวนี้9 5 9 9 5นะอย่าทิ้งนะ <laughs> ยังมีสิทธิ์อยู่นะ5995เนี่ย <laughs> งวดที่ผ่านมาถ้าออก059ก็คงรับทรัพย์กันเยอะนะแต่เป็นเลขหน้ากันนะ แต่ก็ไม่เข้าเลขหลังหรอกส่วนใหญ่ก็จะซื้อกัน059เลขละเลขท้ายกัน แต่งวดนี้น่าจะอยู่ที่ นี่แหละ5995เนี่ยนะ คู่นี้นะก็ยังทิ้งไม่ได้นะครับคู่นี้ก็ยังทิ้งไม่ได้ มาดู แม่นจริง แม่นจริงเขาดึงไปทางเลขล่างนะ284งวดนี้28และ4ไปคนละทิศคนละทางเลยนะเลขงวดนี้นะ ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันเลยดึงเด่นไปที่2กับ8พิจารณาด้วยนะครับเลข2งวดนี้ผมว่าน่าจะเด่นมากๆทางเลขบนนะ24นะ204 2กับ4นะผมว่าแต่น่าจะจิตบนอยู่ที่23 21 27 26 นะให้พิจารณาเลขนี้ไว้หน่อยนะครับ FC นะ มาดูข้างใน งวดที่ผ่านมาไม่เกี่ยวนะเขาไม่ได้ให้นะ มาดูจุดเน้นจุดเด่นกันเลยนะจุดเน้นจุดเด่นอยู่ตรงนี้นะ แม่ยาตาทิพย์176นะแม่นจริง4238นะเลขหลักสิบนะ4238นี่นะครับชัวร์จริง ชัวร์จริง124 1 2และ4ตัวนี้นะ ให้เอามาใส่กับชุดนี้นะ มี2กับ4นะครับ จับตาไปดูที่2กับ4นะครับแต่ตัวนี้ชัวร์ล่างนะ ตัวนี้ชัวร์ล่างนะ มันจะเป็น4 6แต่มันจะเป็น6 2 6 4หรือเปล่า FC นะดูตรงนี้นะ ผมว่างวดนี้น่าจะมาไม่เกินนี้นะเนี่ย4 2 4 6 3 6 8 6แล้วก็ เนี่ยอยู่ประมาณนี้นะ2ตัวเนี่ยนะ4 4ไม้4 1 4 6 4 7 4 3ออกไปแล้วนะตัดออก2 1 2 6 2 7 2 3นี่คือตัวเด่นนะครับเด่นมากๆสำหรับใบนี้นะครับ ส่วนดูอื่นเลขนำโชคอยู่ที่6กับ7เงินล้านอยู่ที่7 6 4 9นะครับ นำโชคบนและล่างมาตัวก็คืออยู่ที่4 2 3 8 9เน้นไปที่4 2และ3นะครับ4กับ2นะงวดนี้เริ่มฉากกันที่ตรงนี้เลยนะครับ พรเทพ เดี๋ยวลงให้นะพรเทพฉบับสมบูรณ์ งวดนี้เลขเด่นของเขาอยู่ที่1 2 3 4 1 2 3 4 8นะครับ ธงชัยอยู่ที่2 9 8ลุ้นเจริญอยู่ที่2กับ3นะ2 3 6 2 3 8นะ ฝั่งนี้ดีนะฝั่งนี้ดีอยู่นะแต่ฝั่งนี้ยังไม่เดินนะฝั่งนี้เดินบ้างไม่เดินบ้างนะแต่ค่อนข้างดีนะครับแต่ค่อนข้างดี ส่วนพรเจริญพรเทพนะพรเทพโอเคเลยงวดนี้น่าจะไปทางเลข นะ ฟันไปทาง2กับ4นะ2 3 4นะครับ นะ ฝั่งนี้ก็ยังเดิน4อยู่นะ12ชุดเงินล้าน ถ้า4มาอยู่ที่54 64แล้วก็74นะครับ ไม่มี2นะไม่มี2เลข4ค่อนข้างจะเด่นนะผมว่านะ เงินล้าน3กับ1น้ำทิพย์1 2 4 5แล้วก็ ชอบตรงไหนล่ะ นะชอบตรงไหนจัดไปนะครับ สำหรับผมเล่มนี้นะ อยากให้ดู1ที่กับ2ที่นี้นะครับ เชื่อว่ามีนะครับเชื่อว่ามี ค่อนข้างแน่นอนจับคู่เข้านะ เชื่อว่าจับคู่เข้านะดูดีๆนะครับผมว่าเข้านะ เน้นไปที่เลข2กับเลข4ก็แล้วกัน โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวยด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณเจ้าของใบตรวจพิชิตชัยนะครับ ขอให้ท่านค้าขายใกล้ปีใหม่แล้วพลานามัยแข็งแรงค้าขายร่ำรวยก็แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี